ว้าตัวใหญ่เลยทุกคนเลยว้าตัวใหญ่เลยมันกะคักเลยเราชองคนหามสบายๆเลยเพราะว่าเขาเคยแบกหามเรื่องแบกหามนีบพ้วกีนถนัดเลย ทักทายสวัสดีมูอเพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสีทางภูเขาเลยภูไม่โบราณจะเป็นทางยูทูบหรือเพจกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบระปุคนากินเกาในเวลาประมาณสี่โมงตะแลงเก่าเช่นเคยพี่น้องวันนี้เฮาเข้าป่าใหา้ยูมากินเกลวันนี้กับจุดประสงค์หลักๆของเฮาก็คือสิไปนอนห้างมัดอูนอนอยู่ทางกภูกไม่ดักยิมโมป่าลงมากินข้าวไห้ของชาวบ้านวันนี้ก็มากันในพันสองคนวันนี้ในพานใหญ่ของบ้านเฮาก็มีภายในกับติดตามความสุดนุำกันพี่น้องหรือสิมานหรือบอกกับพี่บางน้ำกันอีกเจ้าหน้าท่พี่น้องในในพานพย นี่ซองกาในพันพุยคนหากินเก่าเนาะแมนแมนนี่วันนี้เฮามากับเพิ่นเป็นในพันมูอย่างเพิ่นมานเดโมซองสัมโตระปีนี้แต่ก็มีในพันอีกผู้นึงพุ่นในพันโกยพี่น้องพ่นเพิร์นเพิ่นกำลังเกมข้างในเดี๋ยพี่น้องเลยนี่ในพันโกยพี่น้องมือนี่เอ้าวันนี้เฮาสีหาเลาะแถวนี้ทุ่งไฮทุ่งนาของสะบานเขาเพราะว่าเมื่อคืนที่เขามีสะบานเขามาจอบยิงนูเนาะยิงมูเนาะแต่ยิงตัวหนึ่งแต่บ่ตายเขานำโบเห็นแต่ว่ามือนี้เฮาก็ ไปเลาะองค์กรให้ตัวใดเทมบามันเข่าแล้วเขาสิมัดอุนอนแล้วก็สิจอบยิงมันลงมากินเข่าให้กสิมานหรือว่ากับไปวังน้ำปันพี่น้องนี่ก็ได้ไว้ได้อีกปัญหาหนึ่งเนาะพันพูนเนาะกันหายู่หากินเนาะหากาวไว้ได้เนาะอีกตามโชคก็อยากได้มันได้เนาะแต่บ่าอีกตามเนาะเข่าปลาหาอยู่หากินเข่าเก่านอนปลาเข่าเก่าเดยมวันนี้พี่น้องติดตามความทรงจำพี่น้องว่าเขาสิได้สิอยู่สิกินยังไงสิมานหรือว่พี่น้องเลยมันนี่มัสามคนมันนี่เอาให้เฮงเฮงมันมัได้มือนนี้เลย นก่กนในพันพูยกันในพันโกยถ่ายคำอีก,กนอยหนึ่ง่น้องเดี๋ยวเขาจะไปเสียหา <c oughs> ต้นหมอต้นไม่เขาจะมัดอู้นอนที่ตรงกุ้งไม้คือเก่าเลยมันนี้เลย เดี๋ยวนี้ทีมงานเขากำลังสำรวจต้นไม้พี่น้องเลยเพราะว่าเขาจะมัดอูนอนต้นใดนี่ในพานโกยเพิ่นเพิ่นจะนอนต้นนั่นเลยดี๋ยวนี้เขากำลังสำรวจเนาะว่าจะมีต้นไม้ต้นใดในต้นใดมัดอูนอนตัวใดมัดได้เขาก็มัดนอนพี่น้องมัดข้างๆกับไฮนี่แหละแถวๆไหฮแคมไหฮหาต้นไม้อยู่แคมไหฮแล้วเขาก็มัดอูนอนเพื่อดักยิงหมูป่าคืนนี่นะมันจะเข่าลงมากินเข่าไฮหรือบ่คน มันนัก,กเขามืเซร้านี่นะนี่มันเขามากินไฮตัวนี้แหละจะไ,ได้แต่ปหาโบมีบนหมัดบนหมัดเปย์นอนเดี๋ยวนี้บป่ปื้อมามัดอูนอนอยู่ในเทียงเนาะเป็นเทียงไฮพี่น้องเลยต้นกินนี่บป่ปื้อปีนขึ้นต้นไม้เพื่อจะมัดอูนอนอยู่ถึงกอกไม้จะป่ะปื้อมันเหี้ยพี่น้องเลย ปืนมันเฮียมันก็เลยหักไปนี่พอปืนหักปุ๊บเขาก็เลยนอนอยูอยอย่ทีงกกไม้บ่ได้เลยไปนี่เลยมานอนอยู่เถียงอยู่เถียงกลางไฮเดี๋ยวปุ๊บเุ้บชาให้เบิ้งเนาะทุกคนตะกินในเฮาปีนขึ้นต้นไม้เพื่อชิมันอูนอนปืนมันตกเลยหักเลยไปนี่ใส่งานบ่ได้เลยไปนี่มันหักทุกคนเลยปืนมันหักเขาบ่ได้นอนอยู่เถิงกก้งไม้ก็เลยให้แต่บ่พูยอ,อันน้พันพุยกันพันโกยเพ็นนอ,อนคนละจุด นี่มูป่าได้แล้วมันมัแล้วไปไปเอาสิไปนำมูป่าไปดิไปไปไปตั้งได้นำบกโกลกันบ้โอ้มาทุกคนนะประมาณ80ดสิบโลเลยใหญ่มันเข้ามาสี่ห้าตนั่นในพันธุ์พูเนาะนี่มันล้วเวลาสามงเวลาสามโมงบกโกลเดินผ่านโกลเพื่อนกำลังลงมาเจ้าต้นไม้พี่น้องเลยนี่เพื่อนก็อยู่อีกไฮอีกฝากหนึ่งของไฮแต่ว่า บ่อพูยกระยู่ห้เทิงเฮาก็บ่อพูยกระยู่ห้เทิงบ่อโกยกระยู่ห้ลุ่มแต่ว่าในพันพูยคนได้ยิงเหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวเฮาสีไปนำเนาะพันพูยเนาะมานล้วพี่น้องเไยเอาจะได้พี่น้องเไยเพราะว่าซอกซ้ำเทื่อแล้วเฮาเกือบได้เกือบได้แต่ว่ามื่อนี้มานละแตอว่าไปนำกันมานละสามคนเฮาตอนแรกไปสี่คนประมาณโกยวู้คุณในพันโกยลุมพุ่น เข้าทางที่เฮาเห็ดหอยมันเลยบ่นโอ้โหหาตมีตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ๆสามชิลเลือกยิงเลยเจ้าเลือกเลือกแต่ตัวใหญ่ๆเลยวันนี้สังเกตเลยเบงหอยมันกับหอยมันเห็ดเขาวเป็นแบบเลยเห็นบ่นั่นแหละมันมีตัวใหญ่นี่ทาในพันโกยพนพี่น้องเอ้ยมานแล้ววันนี้เอาจนได้พี่น้องเลยจมูกหวานจมูกซื้อนี่แหละหาสามมือเราในพันพื้นเนาะ ซ้ำม,มือ,มมอแล้วเฮาสิได้หมู่เฮาปากก่อนโอ้มเขา้าปลามื้อนี้ก็เลยไม่ได้พาคนมานั่งทุกคนนี้ชุดชุดก่อนบ่อปูได้ช่องได้ตัวนึงแล้วก็ยิง<อ>บ่ตายตัวตัวนึงเฮานํำมันบ่<อ>แล้วเฮาไปนอนเฝ้าอีก2มือ้อ2มื้อปัจน,นี้มื้อจุดก่อนเฮาเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วแต่ว่าหมู่เฮาปากก่อนเนาะทีมงานเฮาเนาะมันบ่เคยเข้าปลานาะนี่ในผพานปูเป็นเห็ดอีกแบบนี้มานนะพี่น้องได้กินของดีแล้วเฮาโชคดีโชคดีเพราะหมดแล้วมันเฮ็ดข้าวให้ยของชาวบ้านพี่น้องเอ้ยชาวบ้านเขาก็แนะนําอยู่ให้เขานอน มันอนเฝ้าว่าเข่าของสบานมันมันเห็ดอันนี้ก็เขาก็หาอยู่หากินแบบชนบทกับติพี่น้องเขาก็นี่ของปลาเขาต้องแบบนี้เลยพี่น้องเลยเรียบร้อยแปดสิบโลไปดสไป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 ยามายงน่ังยกลไปดามีได้เพี่น้องเลยค่อยๆๆจนเย็ดในพันเนเี ตามกลดในพันธุ์เอาขึ้นพูขึ้นไฮเขาป้าอยากมันมืดเี่น้องเลยที่นี่กับเวลาวันสี่โมง thương phù lên mìtิน nè oh wow. nhảy lên tụi con ơi oh wow, nhảy lên màn khác này นี่มาแล้วปาหมดเลยเขาให้เขามันกิ่งลงมาจะพูนหมดเลยเขาให้เขามแล้วไปกันนะพันใหญ่ันนี้เบื้องข้างเือนข้าูกเขาเบื้องขาก็น่าจะได้พี่น้องเลยลายมือเลยลายมือเราพยายามมัน่วยหน่อยเอาจนไดอหน้องโลยลายงโทรลย เป็นองอีกอดูแะชางะนามอูดางเหนไหปันกนากยวงละออปนันนุ่นปปบนนุนเนี่ยนอันนุนน่ยออนนุนอ๋โทรหาทีมงานเามาอีกคนนึงเพราะว่าเดดเนเดเนาะเดวอดเนเดดเ็รงเือชอะรเดเดอ ไอเดียวอเดียวปลงเกลืออ่เอาน้มานตะกูเลยหยาดมีอกหดมีเราปุ้ย้ยเราอิตาเลียปูนเปลกหลังต๊ใหญ่เลยบลงกลิ้งลงมาไม่ต้องมีโทรหาทีมงานเอาคนหนึ่งเอามานะมาซ่อยมาหามซ่อยพี่น้องเลยมาหามซ่อยมาหามซ่อยในพันธุ์พุยเพื่นกำลังเอาโชคเอามานี่ยนตัดหูมันแล้วก็ตัดดังมันเพื่อเป็นเอาโชคเอามานให้มันเฮงแต่นี่ต่อไปให้มันได้อีกเนาะในพันธุ์พุยเนาะแล้วก็เป็นการขอขมาลาโทษเนาะ มันเป็นสิงสารราชาเฮาก็เป็นมนุษย์เฮากินมันหรือเ่าเขาให้เขาชวนเขามันคขามันลายตัดหูแล้วก็ตัดดังแล้วก็ตัดตีนมันนี่เพื่อให้มันมานตนี้ต่อไปพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็นงานเงี้ยคนนี้เด้อเอาจุบะจะช่วยอ่านจนจะอ่านจ้ช่วยทางไหนจะแจกแต่มันเอาเงี้ยยาวจะแจกนะที่ยาวจะแจกที่เงี้ยนี่เอาเงี้ย ตันนี้ก็ตอนนี้จะมาอ่อนเบิร์นนะครับตอนนี้ก็ปั่นให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเลยนี่เป็นหีดเป็นคลองหลังจากที่เขาได้มูมากะเขากะตัดให้เพิ่นให้เพิ่นกินก่อนเขาเขาก็ปั่นหลังจากเขาได้แล้วเขาก็ตัดปั่นให้เพิ่นเจ้าถินจะทานเพิ่นน้อยเท่านี้ให้โชคให้มั่นพี่น้องเบิ่งนเลยเป็นทางเลยพี่น้องนี่เดินผ่านพุยเพิ่นยิงมาที่เทงพุนพุนพาที่เทงชุดเลยพิโนนเลยมันกิ่งลงมาพี่น้องเอ้ย ไปทางเลยมันลงมาเนี่ยมันกิ่งลงมาจนหดลุ่มปุณว้าอยู่กลางไห้เขาแต่ว่ในพันพลุยพันยิงมาที่เถิงปุณนะพันยิงมาที่เถิงปุณมันกิ่งลงมาปุณกิ่งลงมาจนหดพี่เลยเลือกนนี้ความใหญ่นะนี่พ้องบังแคมพี่น้องเลยตแคบักใหญ่เลยพี่น้องเลยมานเลยพี่น้องเอ้ยเหาจะได้พี่น้องเลย สฉมมันเลยพี่น้องจา้ำหมกจานนหมกแปดสิบกิโลแปดสิบกิโลขมใหญ่นะพี่น้องเลยมูตัวนี้เนี่ยเคยถึ้งเหว่ชาวบ้านเขามาก่อนเลยพี่น้องชาวบานมันหลุดพี่น้องเลยตีนมันกุดพี่น้องเลยตีนมันกุดเลนี่ตัวบักใหญ่เลยบักเอฟเลยพี่น้องเลยตัวบักใหญ่เลยนี่ นี่ผ่านพุยพันยิงกลางหน้าผากเลยพันยิงพันเลือกจุดดีเขากันเด้ลักษณะถ้ายิงมูปลานี่ต้องยิงกลางหัวมันถ้ายิงถือกระโตมันบ่ตายต้องยิงถึงหัวมันเท่านั้นตายเดี๋ยวบ่๊อบสีไปเอารถกันเอาสปยางตัารถกัน จไบกยกับทฮาไอ้น้องเาอีกสคนสคนมาหามซอยหนักจนตาีก่ข้างนบอกักใหญ่เลยไปสโลปุ่นเดี๋ยวบปุยปมุงนีก่อนให้บกยกับในพันกยกับในพันผุยทาเรก่อนนะปารถก่อนะบปวยบยยางลงมาติดภูยางรัดป่าพี่น้องเลย เพื e ่อช ja ิลงมาเอารถให้โบโก้กับนายพันภูยทายเชิงพูได้ฮอดให้พี่น้องเลยแต่ว่ายังมุดทันฮอดรถลงฟูเมื่อกับตายพี่น้องเลยลงมาลงมาเอารถให้นายพันโก้กับนายพันภูยทายเชิงฟูลงมาเอารถแกเอาชีห้ามลงมาจะพูดแล้วจะเอารถแกต่อพี่น้องเลยนี่ก็หามโมบายแล้วหามหามโมบายแล้วพี่น้องเลยแจ้งแล้วทองฟ้าก็จะแจ้งแล้วนี่รถลงมาฮอนไ้เลยพี่น้องเลยเพื่อชีฮอนไ้ก็เกือบตายพี่น้องทางมันยากเลยนี่เอารถตัวนี้มาพี่น้องเดี๋ยวชีขึ้นไปหาหมูซอยกับ เข้าก่อนนี่เอาเชือกไปนำพี่น้องเลยไปมัดพี่น้องเชีายวม,มูลงมาซอยทีมงานเข้าม,มา<ไ>่เถิงหมดแล้วนี่เลยพี่น้องเลยนี่เมื่อคืนนี่ปะพูนอน,น,น,นอยู่พี่กกไม้ตัวนี้ปะพูนอนนี่พ่นยิงลงมาที่เถิงพุ่นพุ่นจนไปแปะเลยเป็นทางเลยมันกิ่งลงมาตอนแรกบะปือกับว่าชินอนกกไม้ตอนนั้นแหละแต่ว่าปืนมันเหี้ยเลยมันหักบะปือก็ลงมานอนอยู่ลุมพี่อยู่เทียงอยู่เทียงห้เขา เดี๋ยนี่มูปลายทั้งแหละเฮ้ยในผ่านผู้หญิงได้เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปหามซอยเขาเพราะว่าต้องกินเขาไปเอาลวดถทีมงานเหากลังมาไอ้น้องเหากลังมาสองสามคนมาที่บ้านมาหามซอยเพราะว่าสามคนเขาหามเอาไว้พี่น้องมันใหญ่พอดพี่น้อง หลักแปดสิบโลโอ้ยน่าจะลุหลับจนเสอกระป๋าลยก็จะนี่ไน้องเข้ามางาบพี่น้องเองสามคนสลยน่ะมากลุดกี่เดขจอิ่ตังกี่ตังดอ มันกระคักแล้วมันมีน้พันผือเลยโอ้ยถือว่าปีนี้ถือว่าได้ตัวใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่ตัวน้อยจะได้แล้วว่าตัวใหญ่นี่จะยังทันได้แต่ว่าจะหักก็ได้แล้วตัวใหญ่โอ้ยเดือดหัวมงานไล่ถื่อแล้วเนาะเขาเนาะแต่ว่าแต่ว่าประมาณพลาตลอดเลยแล้วมันได้ดิแต oh ่หมูหอปากก่อนจุดก่อนเขาไปทำการกตะมอหนึ่งปากอีกเด้อมอเชือดชีแดงการหอปากเขาก็ได้อีกเด้อท่านบอกโอ้ยพี่เป็นมู โอ <like the> ้บ <for me. S 2> ักใหญ่เลยพี่น้องเลยแปโลนี่บักพุยบักพุยยิงมาพุ่นนี่พุนยิงมาจะเทิงพุ่นป้าจะเป็นทางเลยพี่น้องจะเป็นทางเลยมันกิ่งลงมาหอดพีเลยหยุดเลยหอดพีเลยมันกิ่งลงมาเนี่ยกิ่งลงมาหอดพี่นีหอดนี่เลยนี่พักตัวนี่ทีมงานทำอะไร สคนมาหามซอยเกมอลบอยเลยบกวยเพินไปตัดมาตอกมาแล้วนะเเนาะสนใจแล้ววันนี้นี่ในพันใหญ่พี่น้องโตหน่อยในพันใหญ่ได้ในพันใหญ่ในมวานเขา่อ่ารเยปูบกิดวางไปเพิ่นแตเตือ่่ ไปชุดก่อนนี่ได้ผ่านมาในปากก่อนนะเขายิงงูป่าเลยมาได้เอ้ยเป็นน้ำโตลแนะชุดก่อนบ่ได้เป็นน้ำโตเอาพัวก็เอามามาเด้อมื่อนั้นก็นำงูป่ากับกัเขาไปแหละจะไปก็จะคอยใเจาะเล้าเจ้าก็ใ่มาไว้บ่เปลี่ยนช็เปอร์เลยพอดีตายแล้วเอาค่อยๆเด้อรับเก้าสิบโลนะพูนะแค่งแหงพี่น้องเไงเลยห้ามได้พี่น้องเไยปกติสี่คนห้าม แต่นี่เก้าชิลโลสองคนห้ามสบายๆบายเลยเพราะว่าเขาเคยแบกหามเรื่องแบกหามนี่บ่พูวในถนัดเอลี่ว่าจะเป็นแบกเมียกระตันน้ำพ้นอาจารย์เนาะบ่เคยวะจะในเจากตอกเลยเจองกันเลยจะในโชคดีดับเนาะห้าหกคิดดับจักเม็ดนี่ยตั้ห้าสิบเม็ดเนาะบ่พลาดเนาะมัันาเอาเชือกหามกับบโกยปบเนี่

โอ้ยส oh mm ีเ hmm. ท okay, ือเปลี่ยนแดลกมากครับเปลี่ยนกันเลยเอ้าวเราเบิ่งเจ้าป่ะดิในพันพัวไม่ได้เมื่อคืนมีปาร์ตี้บ่คือว่าได้กินเหล้าหึงอยู่สามสิบกอดแล้วมูสาวน้อยเนาะเฮ็ดมูโทหางานมูมูให้เฮ็ดเวียกเตเฮ็ดเวียกแต่เศร้าเลยป่ะด้เห็นบ่

mấy mút rồi, thì thường người phải phơi mút rồi. ờ, đúng rồi nó mút nó mình mình bẹt đấy các bạn. Đấy, cay cả, cay cả nó nó ai như là tao này, bố có... cái này coi, cái luôn cái, tai to, nhẹ đầu, như thế, đau buồn như làm mẹ, cái này, gì mình, chợ này mình nhục lò phải. Đấy, thế này, rồi, phải là điều mặt, có lẽ rồi 生产不够。 เี iesen, death, horses, butter, scope, ๋นี泥泥泥่เราก็เด <It> ินทางมาได้ครึ่งทางแล้วอุนภ <Man, man. S 1> ูนพาพี่น้องเไยนี่แก่มูปาลักกัชเชียเมือเรือนเมืองคัวเอาวสนอกที่นี่ปอบปุกะทิ่อปิดคลิปไม่มีอะไรที่เพื่อนทุกคนเลยคนหนึ่งก็ขอขอบใจมูคูนะที่เขามาตามเลยขามาชมบ่งคลิปคงบอบปุ่ยจนจบเจอกันใหม่ในมือหน้าหรือคลิปต่อไปเวลาสี่โมงตะแลงทุกคนเลยสำหรับวันนี้ปอบปุ่ยกับในพันภูริกัชลากันไปก่อนในพันภูนาะแมนแมนสบายดี